สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ พี่น้อง FC มาถ่าหลายครับมื้อนี้ งานอยู่ที่
หมอนกับตะแพงนะครับพี่น้อง
ใกล้ๆกับห้างเยสบางพลีครับ
กีฬา
มื้อนี้ย้ายสถานที่มาจากหม้องเก่าหน่อยหนึ่งครับ
ใส่ความแขนยาวได้เปรียบแขนยาวได้เปรียบ
ใกล้ๆกับหม้องเก่า
แย่งซี่หมด
ตรงนี้ยังเป็นป่าอยู่เลยรอบที่แล้วนะ เอาเพิ่งถมดินไม่ ลา
ขนาดพระขนาดพระคนยังเอ่อพูดเลย
พูดคนลุกเนี่ยพูดความจริง
น้องน้องน้องเขามีอะไรอ่ะของดีในตัวความดีของแกหลายแกแกสะสมทำบุญทำอะไร
พูดคนลุกพูดความจริง
เออหลวงพ่อหนูนั่นเองหลวงลุงเหรอแกว่า
ยอมดี ลาได้จังไดมืออื่นสำคัญในมืออื่น บอกก้อนก็เรียบร้อยแล้ว
เอาอันแอดมินอะไรขึ้นมาได้ใจ แอดมินมาได้ใจนะ
แตง
แอดมินมาตั้งไหนก่อน
เริ่มต่อแถวนะครับถ้าพอต่อกระถาไป
แต่เพิ่งเห็นนะเนี่ยแตงทำผมใหม่เหรอ
เขาเป็นแม่เต็มตัวแล้ว
กำลังสังเกตเลย
ตกใจ
คนอยากได้ของแพง
ไปเจอกับน้องหญิงหนาประเทศนะครับเด้อสวัสดีครับ
แม่เสียไป
จะเป็นบรรยากาศ
เดี๋ยวอยู่อยู่ในรถนี่แหละ
เสื้อเดี๋ยวรอก่อนนะคะเสื้อเดี๋ยวรอก่อนนะคะ
แม่
ถ่ายรูปด้านหลังนะคะ
ผมผมอะไรนั่นก็
หลังอุ๋งอิงสิ
หลังอุ้งอิง
ไม่ใช่หลังน้องอุ๋งอิงนะคะ
หลังพี่หมอนนะจ๊ะ
เอาเอามือมือมือขอโทษ
มาข้างหน้ามาข้างหลังมาข้างหน้ามาทายทั้งพี่
ว่าการใช่น้ำว่าอาบนี่นี่
อุ้ยหาว่าพอ
นี่พ่อกระแจแต่งตัวรอได้หมดเลย
แค่ร้อนหลายวะ
เออบอกแบบพอเลย
แม่เกิดแม่
พ่ออยู่ข้างหลังเลยพ่อพ่อกันใช่อยู่ข้างหลัง
หลายรอบแล้วถ่ายหลายรอบแล้ว ดู ดูกี่กี่ครั้งกี่ร้อยครั้งก็ไม่ไม่น่าเบื่อ มันข้างเรานะ นางนางทำตัวนะ แบบไม่ได้ ปรับปรุงเองนะไม่เสริมอะไร
บัสอยู่หน้ารถเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยถ้ามีเงิน ไม่มาไม่มีหรอก
ไม่ครับถ่าย
ได้ได้ล้างเสียปุ๊บ ไปเลยไม่มีแล้ว นั่งกินรถเลยส่งส่งพ่อพ่อแม่แม่ที่ทุกคน
ได้หลวงพ่อผมแล้วเราสุดเย็น
ยำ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  ฝาหลัง ยำมักซิดา
พี่น้อง FC มาเรื่อยๆครับ
ท่าไหนที่มันนี่มันเหนื่อยปวด
สิบสองส่วนพ่อเอกส่วนพ่อเอกแล้วเป็นอย่าง
ว่าล่ะ หลังไหม
สิบสอง
มันเป็นไทยไทยมันเข้าไทยดูได้
สิบสองเลยทั้งพักพักกับกีฬาไงกีฬาพักเข้ากับพัก เอาก็ได้พักมือนึงดี ได้พักมือ เออเอออย่าบอกดักหลายได้ยิน
ตัวบ่ครับ ตัววันที่สามเอ็ดนี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง พี่น้องที่จะซื้อตั๋วงานวันที่สามสิบเอ็ดครับ มีจำหน่ายอยู่ครับ หน้างานก็มีครับช่วงนี้ เราจะเลือกทะเลดาวครับพี่น้องจำได้
ใช้กล้อง โอ้กล้องอยู่ข้างหลังว่ะ โอ้โห
เดี๋ยวเปิดกล้องแล้วก็ถือกล้องมาเลยนะคะถือโทรศัพท์มาได้เลยนะ
ฝากพี่น้องติดตามด้วยเด้อครับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official หรือว่าเป็นทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ
มันมาต้องเปิดแฟลช
สีม่วง แถวสั่นแล้วแถวสั่นแล้ว ไป ไปสุดท้าย ครับครับ
ต่อแถวเหมือนเดิมนะคะ
ต่อแถวด้วยต่อแถวเอาดูว่าหมดแล้ว
ต่อแถวเหมือนเดิมนะคะ
นะคะหมดแล้วก็ต้องต่อแถว แถวแถว แถวยาวก็ต้องต่อนะคะ ขอโทษนะคะ ไม่ใช่หมดแล้วจะแบบลุ่มไม่ได้ ต้องต่อแถว ไม่งั้นมันไม่เป็นระเบียบเดี๋ยวจะแย่งกัน
คนมีกระแสกันมาตัวนี้
ไม่มีกระแส
อลิทำไมอลิใส่หมวกอย่างนี้
คนมีกระแส
งง
อลิ
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อลิสอย่าพึ่งนะเดี๋ยวไปเล่นด้วย
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ
แม่อยู่ไหน